แนะนำสถานที่ถ่ายภาพชิลๆนะครับ เป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งตัวศาลากลางจะตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำที่เป็นปลายทางของแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะออกสู่ปากอ่าวสู่ทะเล การเดินทางนะครับ เดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้มาลงที่สถานีปากน้ำนะครับ ตรงหน้าศาลากลางเลย หรือใครขับรถมาด้านในตัวศาลากลางก็จะมีพื้นที่จอดรถเพียงพอจอดรถสะดวกสบาย ตรงริมของตัวศาลากลางเนี่ยที่ติดกับตัวแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้คนมาออกกำลังกายในช่วงเย็นๆนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถถ่ายภาพได้ไม่ว่าจะเป็นหอชมเมืองหรือตัวอาคารของศาลากลางนะครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆแล้วก็ทางฝั่งของแม่น้ำเนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายภาพเรือขนส่งสินค้าที่มาจากทางคลองเตย ซึ่งบางครั้งก็จะมี เรือของทางกรมเจ้าท่าเข้าไปตรวจสอบใบอนุญาตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เข้าไปเทียบกับเรือใหญ่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยดี แล้วก็ยังมี เรือโดยสารนะครับ เป็นเรือโดยสารข้ามฟากไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ก็จะวิ่งข้ามไปข้ามมา ก็ไปลองหามุมถ่ายกันดูนะครับ